ยัง ชอบไหม ชอบมากไหม ถ้าชอบมากเราไปชอบก็จีบกันเลยครับ
อยากรู้อยากรู้
ใครอยากได้บ้าง ด้านนี้เอาไป ด้านนี้นะครับด้านนี้ครับ ตรงกลางตรงกลาง ใจจริงเอง ว่าเธอ ใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้
ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้ไม่เซ็ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน
ตอนนี้ร้องได้ไหม
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะพอใจเธอก่อนนะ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 โอ้โห นะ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้ร้องหลายเพลง
โอ้
แป๊บนึงมันไหลมันไหลด้านนี้ด้านนี้
ตรงตรงนี้ก็ไหลตรงนี้ก็ไหล
พี่จู ห้าร้อย ประมูลดีกว่า
ประมูลด้วย
ต้องแย่งกันต้องแย่งกันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีของ
เรามีของ
ของที่ระลึกนี่
นี่ เสื้อเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ
แบบพี่ฤทธิ์แบบนี้อยากได้ไหมคะ
แบบมีลายเซ็น
อยากได้อย่างนี้มีบัตรสมัยคลับหรือยัง
ไหนใครมีชูมาหน่อยสิ
อ่า ไหนครับ
ไหนไหนไหน
ชูบัตรสมัยคลับขึ้นครับ
เดี๋ยวพี่ทูคนแรกคนแรกบัตรสมัยคลับ
เออบัตรนักเรียนนะครับบัตรนักเรียน
ไป
ไหนไหนไหน อันนี้ใครมาก่อนครับ
ด้านนี้นะคะ
มีมีสามด้านใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่ชูขึ้น
ค่ะด้านนู้น
ด้านไหนได้ครับ
ด้านนู้นค่ะด้านหน้า
ด้านนี้อ่ะด้านนี้ได้ด้านนี้ได้ให้ด้านนี้ครับฝากส่งให้เพื่อนข้างหลังด้วยฝากส่งให้เพื่อนข้างหลังด้วยนะครับนี่
รู้ไหมคะว่าทำไมถึงบัตรสมายคลับเพราะว่าอะไรเพราะว่าใครเป็นพรีเซนเตอร์
ใครอ่ะ
ใคร ถูกต้อง
เป็นพรีเซนเตอร์ที่รูปร่างหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ จริงๆไม่ได้โกหกเลยนะครับ
นะคะเดี๋ยว
นิดนึงนิดนึงไหนๆโรงเรียนเนี่ยนะคะก็เป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยสมายคลับอยากจะถามก่อนที่จะไปแจกกระเป๋าใบนี้ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้าง
เกี่ยวกับการ
เกี่ยวกับการ เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อย่ามองมากอย่ามองมากละลาย
ทำไมฮะ โอ้โห
ไฟมันแรง
ไม่คือที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยสไมล์คลับก็ดีใจมากเลยนะครับคือก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือได้ได้ร่วมงานกับทางเมืองไทยนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับก็ได้มามีกิจกรรมที่ได้มาพบปะกับแฟนคลับนะครับแล้วก็พอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บยิ่งได้แบบว่าพบปะกันแบบมากขึ้นอีกด้วยมีทั้งแบบ ตามอีเวนต์อย่างนี้และแบบ
ค่ะ
exclusive อีกด้วยนี่นะครับ
นี่มีไปดำน้ำมาด้วยใช่ปะ
ดำน้ำยังไม่ได้ไปน้ำท่วมก่อนครับใช่ฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ที่แบบว่ากำลังจะมีใช่ไหม
เลื่อนออกไปอีกเลื่อนออกไปอีกครับอืมครับ
ไม่เป็นไรยังไงก็ติดตามได้นะคะ
อ่ะมาถึงของขวัญสุดท้ายนะคะที่
นิดนึงนิด
ครับ
น้องริทจะมอบให้
นึงนิดนึงนิดนึง ไหลอีกแล้วอ่ะ
ไหลอีกแล้วอ่ะเออไม่รอดแน่นะคะคุณแน็กคนนี้นะคะ
ยกยกสิยกสิยกยกยก
เออ ซับเหงื่อไปก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว
ถ้า
เมื่อกี้ให้ตรงนี้เออเออ
ครับ
เออ
อีกนิดนึงจะอาบน้ำไม่ได้แล้วนะครับ
อันนี้กระเป๋าค่ะใบสุดท้า
อ่า กระเป๋าครับ
ย เมื่อกี้ทราบไหมคะว่า แจกง่ายๆเลยนะคะสำหรับแฟนคลับน้องฤทธิ์จำได้ไหมว่าน้องฤทธิ์ร้องกี่เพลง สามเพลงนะคะมีเพลงอะไรบ้างแต่ว่าทำ
โอ้โห
เดี๋ยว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 
ทำใจ เย็นๆใจเย็นๆนะคะใครที่จะตอบนะคะ
ครับ
ต้องกระโดดตบค่ะ
คนนี้ครับคนนี้คนนี้ครับคนนี้ครับอ่า
คนนี้อ๋อ คนหน้าเลยเพลงแรกนะคะ
เพลงแรก ขอขอขอค่ะเพลงที่สอง
กขอคอ
คนใจง่ายค่ะ เพลงที่สาม ก็จีบค่ะ
โอ้โห
ถูกต้องไหมคะ
ถูกไหมครับ ถูกต้อง รับไปเลยครับ นี่ครับ
เอาละค่ะแต่ว่าก่อนจากกันนะคะเดี๋ยวเรามีของขวัญจะมอบให้กับแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะก็คือเดี๋ยวน้องฤทธิ์เนี่ยจะยังไม่ไปไหนนะคะจะอยู่ให้ถ่ายรูปอยู่ตรงกลางเวทีเลย นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือความสุขนะคะจากเมืองไทยประกันชีวิตที่มอบให้กับชาวชาวเชียงใหม่หวังว่าครั้งนี้ฤทธิ์จะมอบรอยยิ้มและความสุขมีความสุขไหม
ค่ะ
แค่นี้เราก็ดีใจแล้วเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะท่านใดที่จะถ่ายภาพน้องฤทธิ์เตรียมกล้องเอาไว้ได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราทั้งห้าคนหมดหน้าที่แล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบหน้าค่ะรอบนี้สี่ห้าคนไง
ห้าคน
ไม่ได้เลยอ่ะ อาสี่คนก็ได้แล้วก็น้องฤทธิ์
ค่ะเอาเป็นว่ารอบนี้นะคะเดี๋ยวให้แฟนคลับนะคะเต็มที่เลยกับน้องฤทธิ์นะคะเดี๋ยวเราสี่คนขอลงไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่ในรอบเวลาหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ